ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ พระธาตุขามแก่น วัดเจติยภูมิที่ลำน้ำพองแห่งนี้ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่น เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ถ้ามีโอกาสมาจังหวัดขอนแก่นนะคะ มากราบขอพรท่านกันได้เลยค่ะ ฟาร์มปลูกสุขของลุงแอด
ครับ ครับ
อาหารที่นี่ออร์แกนิกหมดค่ะ คิดยังไงถึงมาทำฟาร์มที่นี่คะ
ก็คือว่าเราอยากให้ สมชื่อกับฟาร์มปลูกสุขว่าเราปลูกขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่มาได้มีความสุขในการมาเที่ยวชมฟาร์มของเราครับ
มาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ มีชาอร่อยๆ แล้วก็มาซื้ออาหารที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยพืชผักธรรมชาติที่นี่อีกหนึ่งที่ค่ะ EingEing recommend
มาชิมอาหารที่แสนอร่อยที่ฟาร์มปลูกสุขเรานะครับ
ค่ะ
จะมีต้มยำไก่บ้านนะครับร้อนๆและคอหมูย่างกระทะร้อนนะครับ
ร้อนๆ ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูก็ปีกไก่กลางแดดเดียวด้วยนะครับตัวนี้ก็ ส้มตำนะครับของเรานะครับแซ่บอร่อย
ฟาร์มปลูกสุขเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่EingEing recommend มาถึงขอนแก่นแล้วต้องมาให้ได้ค่ะ เชิญที่ฟาร์มปลูกสุขค่ะ The World ขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็น Family Space นะคะ เป็น Creative Concept ซึ่งทุกคนนะคะจะสามารถมาเดินชม แล้วก็ช็อปชิมได้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ เป็น Creative Concept นะคะ ซึ่งสามารถที่จะมาใช้พื้นที่พร้อมกันได้เลยนะคะ ทั้งครอบครัว เป็น Family Space ค่ะ มีทั้งโรงพิมพ์ ร้านนม ร้านอาหารญี่ปุ่น มีแกลเลอรี่ด้วยเหรอ มาดูรูปแมวก่อนเลย แมวกินปลา <laughs>
ตลาดต้นตาลเป็นแหล่งช้อปปิ้งและที่ทานอาหารยามเย็นของคนขอนแก่น ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ